โลกของเราเนี่ยมีประชากรที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องการอาหารที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีน ตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจที่จะตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยเพราะว่าพบว่าในอุตสาหกรรมที่ผมกำลังอยู่ในปัจจุบันนี้ ต้องการ solution ที่ก้าวหน้านะครับ เพราะว่ายังใช้เทคโนโลยีเดิมๆ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ก็คืออุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ดังนั้นผมจึงเห็นว่าตรงนี้มีโอกาสให้เราซึ่งทำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่เขายังขาดไปนะครับ โลกของเราเนี่ยมีประชากรที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องการอาหารที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีน ซึ่งผมมองว่าโปรตีนจากสัตว์น้ำโดยเฉพาะสัตว์น้ำทะเลเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ประชากรของเราในโลกในอนาคตเนี่ยมีอาหารที่พอเพียงนะครับ ผมคิดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโต ผมก็เลยกระโดดเข้ามาทำตรงนี้ครับ เทคโนโลยีหลักของเราคือปัญญาประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ computer vision ซึ่งเป็นการมองเห็นแล้วก็นำเอาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาใช้ในการประมวลผลนะครับแพลตฟอร์มของเราตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเรานำมาแก้ปัญหาแรกคือการนับจำนวนนะครับ การนับจำนวนของสัตว์น้ำส่วนใหญ่แล้วยังคงใช้บุคลากรที่เป็นบุคคลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ง่ายๆ เช่นช้อนพลาสติกหรือว่าถ้วยเนี่ยในการนับนะครับ ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นอย่างน้อย 5-20% ทุกๆ ครั้งในการนับ solution ของเราเนี่ยเนื่องจากเราใช้ตัว computer vision แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์นะครับ ปกติคนนับ 1 ตัวอย่าง สมมุติว่าผมยกตัวอย่างนับสัตว์น้ำ 2,000 ตัว ใช้เวลาประมาณนะครับ 30 นาทีใน 1 คนนะครับ เครื่องของเราเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 6 วินาที เนื่องจากเราใช้ตัวกล้องในการจับภาพทำให้เราสามารถที่จะส่งรูปภาพพร้อมกับผลการนับเนี่ยเข้าทางมือถือของลูกค้าได้ เรายังอยู่ในจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยเราพบแล้วว่าสินค้าของเราเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาให้กับกลุ่มเกษตรกรได้จริงนะครับ ในปีนี้เราเริ่มเห็น Product Market Fit แล้ว เพราะว่า เราเห็นลูกค้าเนี่ยเริ่มบอกต่อ แล้วก็เริ่มที่จะ สั่งสินค้าของเราเข้ามา กลุ่มลูกค้าหลักของผมนะครับ โดยเฉพาะเครื่องนับนี้นะครับ เป็นลูกค้าที่อยู่เรียกว่ากลุ่มโรงเพาะฟัก หรือว่ากลุ่มของ Hatchery นะครับ เป็นกลุ่มหนึ่งใน supply chain ของอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีจำนวนเยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพราะเป็นผู้พัฒนาและเพาะ ส่งขายลูกสัตว์น้ำปลายปี ปีที่แล้วนะครับธันวาที่ผ่านมาเนี่ยทางเราเริ่มพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรเพาะเลี้ยงกุ้งที่เลี้ยงเป็นจนถึงไซส์ที่เรากินนะครับตัวนี้จะเรียกว่ามีขนาดตลาดที่ใหญ่กว่าตัวผลิตภัณฑ์แรกของเราชื่อว่า SeaThru COUNTER นะครับค่อนข้างมากนะครับแล้วเราก็คาดหวังว่าตัว solution ตัวใหม่นี้จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรที่มี ขนาดตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ได้มากขึ้นครับเนื่องจากสินค้าของและบริการของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานแบบ physical ก็คือต้องมีการจับต้องนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ เป็นข้อจำกัดของเราก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องได้เห็นกับตาแล้วก็จะเชื่อมันนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการ demonstration หรือการออกไปสาธิตสินค้าของเราให้กับลูกค้าของเราดูพอเป็นในช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะพบปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการอัดคลิปลงไปในพวกช่องทางต่างๆนะครับเพื่อให้เขาสามารถกดเข้ามาดูได้เองโดยที่เราไม่ต้องออกไปสาธิตนะครับณวันนี้ถ้าเรายิ่งได้รับได้ยินนะครับเรื่องของการบ่นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของผู้คนเนี่ย ถ้าสิ่งนั้นยังคงมีอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็คือโอกาสของผู้ที่แสวงหาโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่มีศักยภาพนะครับทั้งที่มีความสามารถในการเขียนโปรแกรมหรือความสามารถในด้านธุรกิจเนี่ยลองเข้ามาดูแล้วก็ดูซิว่าปัญหาไหนที่มัน มีขนาดใหญ่พอมีจำนวนคนที่มีปัญหามากพอก็ลองเข้ามาแก้ปัญหาให้เขาดูนะครับเป็นโอกาสที่เป็นธุรกิจได้แน่นอนครับ